สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า ก็โชคดีกันไปนะคะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดก็จะพาไปสรุปผลก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะของวันที่ อ่า สามสิบ นะคะ พี่น้องจ๋า ขออนุญาตเขียนในนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เฉพาะกิจออกหก เจ็ด หนึ่งนะคะ แล้วก็หกหกนะคะ พิเศษออก หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็สี่หนึ่งนะคะ อ่ารอบปกติออกสี่เจ็ดเจ็ด กับสองแปดล่างนะคะ แล้วก็ นอย วี ไอ พี นะคะ ออกหกศูนย์แปดนะคะ แล้วก็ ล่างสองหนึ่งนะคะ แอดก็จะพาไปสรุปก่อนนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ออกหกเจ็ดหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าก็มานะคะเจ็ดหนึ่งนะคะ แอดมีหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งเนาะ วิ่งรูดนะคะ หกหกไม่มีนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะหนึ่งเจ็ดมาอีกนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ แต่ว่าแอดไม่มีเจ็ดศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งเด้งเด้งบนล่างนะคะหนึ่งวิ่งรูดนะคะ อ่าก็เข้าวิ่งหนึ่งนะคะ ส่วนสี่หนึ่งนะคะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้าไปเนาะ ส่วนนอยปกตินะคะสี่เจ็ดเจ็ดกับสองแปดนะคะ หลุดไปนะคะ ก็สองแปดนี่ก็ไปเข้า อ่า สูตรวัดใจนะคะสองแปดนะคะ ถ้าใครไปชมสูตรวัดใจก็ โชคดีไปนะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะศูนย์แปดนะคะ ก็ไปเข้าสูตรวัดใจเช่นกันนะคะ ส่วนสองหนึ่งนะคะ ตัวรองนะคะสองหนึ่งนะคะ สองหนึ่งนะคะพี่น้องแอดมีหนึ่งสองนะคะ ตัวรองนะคะ ตัว ที่ไม่ได้เน้นว่าชอบนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสูตรวัดใจนะคะ นี่สูตรวัดใจแอดให้เก้าเนาะเสียดายมากๆนะคะ พี่น้องจ๋า เก้าไม่มาเลยนะคะ พี่น้องจ๋าไปอยู่ข้างหน้าหมดเนาะเสียดายมากๆนะคะ แต่ว่าก็มาตัว เด่นรองนะคะแปดนะคะ แปดมานะคะสี่มาสองมานะคะ ก็เข้า อ่าแปดศูนย์มาแปดสองมานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวอัดนะคะ พี่น้องตัวรองนะคะ พี่น้องดูของเมื่อวานนะคะแอดให้ เจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะคะไม่มานะคะแปดหนึ่งไม่มา มาวันนี้นะคะแปดหนึ่งไม่ใช่เนาะ อ่าสองแปดแต่ว่าเอสก็มีอยู่นะคะสำหรับสองแปดนะคะ ก็ สำหรับพี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะ ยกเว้นเก้าตัวเดียวนะคะที่ไม่มานะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ วันนี้นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวสรุปนะคะเข้าสามนอยนะคะ มีนอยเฉพาะกิจบนนะคะเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็นอยพิเศษนะคะ เข้าวิ่งบนนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ เข้าวิ่งบนหนึ่งนะคะ แล้วก็ล่างสี่หนึ่งนะคะ เด้งบนล่างนะคะสำหรับหนึ่งนะคะ แล้วก็นอย วี ไอ พี นะคะ ล่างสองหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าล่างสองหนึ่งนะคะ เข้าสามนอยนะคะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ สามสิบนะคะ สิ้นเดือนก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ยังไม่โชคดีก็ขอให้โชคดีนะคะ ใครโชคดีแล้วก็ขอให้ อ่าเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สามสิบนะคะ เดือนเก้านะคะ กันยายนสิ้นเดือนแล้วนะคะ ขอให้โชคดีนะคะหกสี่นะคะ กับฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ลายมือชาวสวนก็จะช่วยประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ๋าแอดเป็นชาวสวนนะคะ ทำสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็ทำสวนยางพารานะคะ มือก็จับแต่ จอบแต่เสียมนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ได้ค่อยได้จับปากกาเนาะโฟกัสที่ตัวเลขนะคะ พี่น้องจ๋า ผิดถูกประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แนวทางร่วมกันนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ตัวเลขนะคะ แนวทางเหมือนเหมือนกันนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดสองจิตสองใจอีกแล้วนะคะวันนี้เนาะ แอด แอดชอบเด่นห้านะคะแต่ว่าให้พี่น้องรองนะคะ วันนี้ให้รองศูนย์ด้วยนะคะวันนี้เนาะ แต่แอดก็จะพารูดห้านะคะพี่น้องจ๋าจะพารูดห้านะคะ อ่า เด่นห้าวิ่งห้ารูดห้านะคะแต่ว่า ก็อยากก็ใจใจอีกใจหนึ่งก็ ชอบศูนย์ด้วยเนาะ ก็จะพารูดห้านะคะห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะคะแอดก็ไม่ได้เก่งนะคะไม่ได้เก่งเสมอไปเนาะ ก็คำนวณตามรายวันเนาะ ห้าห้านะคะ ห้าหกนะคะ ห้าเจ็ด นะคะ ห้าแปด และห้าเก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะเดี๋ยวตัวฟันตัวอัดจะแอดจะ เน้นให้นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า แอดก็ขอขอบคุณนะคะทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะที่มา คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะทุกๆคลิปนะคะได้อ่านแล้วก็ชื่นใจนะคะพี่น้องจ๋า อย่างน้อยๆก็ยังมีพี่น้องเคียงข้างแอดเนาะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดนะคะแอด อ่า ก็มีกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะพี่น้องก็แนวทางร่วมกันนะคะ วันไหนที่ได้ก็ได้เหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าวันไหนที่เสียก็เสียเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดไม่ได้เอาตัวอื่นนะคะก็เอาตัวที่แอดเจาะนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับตัวชอบนะคะห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ ห้าสี่สี่ห้าเนาะ ชอบเบิ้ลด้วยห้าห้านะคะ วันพฤหัสชอบเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋า ห้าสองสองห้านะคะพี่น้องจ๋าถ้าท่านใดไม่ชอบตัวเด่นที่แอดจอให้นะคะก็สามารถเอาตัวรองไปรูดได้นะคะ โอ้ยพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องจ๋า ลิ้นสองภาษาก็อย่างนี้นะคะ พี่น้องจ๋ามี รัวๆนะคะ ก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามมานะคะ พี่น้องจ๋าว่าแอดคนจังหวัดอะไรเนาะ คนจังหวัดชุมพรนะคะ ลูกผสมนะคะ ชุมพรกับร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่ใช่บุรีรัมย์หรือว่าสุรินทร์แต่อย่างใดนะคะ โอ้ยลูกชายก็ได้พี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมเนาะพี่น้อง อ่าสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แอดก็ทำคลิปนะคะ เทคเดียวผ่านนะคะ ไม่มีการตัดต่อนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ